สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ EP นี้นะคะเราจะมาสาธิตวิธีผสมเทียมนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อน้ำเชื้อจากทางฟาร์มของเราไปนะคะ เราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าทำแบบไหนทำยังไงนะคะ นี่แม่พันธุ์2ตัวนี้นะคะหย่านมเมื่อวันที่ 4 นะคะ เรากลับจาก holiday นะคะ วันที่ 8 พอดีนะคะ มันยืนนิ่งพอดีเลยนะคะ มาเช็คหมูอ๋อเป็นสัดพอดีเลย เดี๋ยวเราจะทำการผสมเทียมให้ดูนะคะ 2 ตัวนี้นะ นี่เราฉีดสเปรย์แบบสเปรย์บ่อเมฆให้นะคะ ตัวนี้ยืนนิ่งเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาผสมตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ตัวแรก นี่ค่ะ มันยืนนิ่งมากเลยนะคะ คือพร้อมผสมแล้วนะ เนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำความสะอาด เช็ด ขี้หมูออกให้หมดนะคะ เช็ดเศษต่างๆออกนะ ทำความสะอาดนะคะ นี่เดือยที่เราใช้จะเป็นเดือยหมูสาวนะคะ เดือยอันเล็กสุดนะคะเนี่ยน้ำเชื้อ ถ้าใครซื้อน้ำเชื้อจากเราไปที่เราส่งทางเคอรี่จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ นี่นะ ถุงแบบนี้นะคะ นี่เราจุให้เยอะนะคะ 150 ซีซีเลยพิเศษ เนี่ยฉีกเดือยออกแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ค่อยๆสอดนะคะ ทะแยง 45 องศาโดยประมาณ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะ เช็ดทำความสะอาดแล้วเนาะ แล้วก็ ค่อยๆสอดนะคะ แบบนี้เลย สอดทะแยงขึ้น ให้เดือยมันไปกับผนัง มดลูกค่ะ นี่ สอดไปจนรู้สึกว่ามันไปไม่ได้แล้วนะคะ จนสุดแล้วนะ นี่ก็จะประมาณเนี้ย นี่คือถุงน้ำเชื้อนะคะ ที่ซื้อจากฟาร์มเราจะเป็นแบบนี้นะ ที่ส่งทางเคอรี่นะคะ เนี่ยหักปลายแบบนี้เลยง่ายๆ เนี่ยหักปลาย แล้วก็ เสียบเข้ากับรูเดือยเลยนะคะ มันจะจับยากหน่อยนิดนึงเนาะ แต่ก็พยุงได้อยู่นะคะ ประมาณนี้ นี่ค่อยๆจับ มันก็จะไหลๆลงของมันเองนะคะ แต่บางครั้งก็อาจจะต้องช่วยนะคะ ไล่อากาศ หมายถึงค่อยๆบีบก็ได้พอให้น้ำเชื้อมันไหลนิดนึงแล้วมันก็จะไหลเองโดยอัตโนมัตินะคะ เหมือนเป็นสายยางนะ เอาน้ำล่อประมาณนี้ค่ะ ได้ไล่อากาศลงนิดนึง แล้วมันก็จะไหลของมันเองนะคะ บีบเพื่อไล่อากาศค่ะนิดนึงนี่ประมาณนี้แล้วก็มันก็จะไหลของมันเองค่ะน้ำเชื้อ นี่ถ้าใครสั่งน้ำเชื้อจากทางฟาร์มเราจะเป็นถุงแบบนี้นะคะย้ำที่ส่งทางเคอรี่นะถ้าเป็นรับหน้าฟาร์มก็จะเป็นแบบ บรรจุถุงใสธรรมดานะคะ นี่ อันนี้มันเป็นแบบไม่แตกนะคะเหยียบไม่แตกนะ นี่เราซีลอย่างดีนะคะ ประมาณเห็นไหมมันก็จะดูดของมันเองค่ะ เนี่ยจะหมดแล้ว เนี่ยหมดแล้วค่ะมันจะดูดของมันเองไล่อากาศลงนิดนึง การผสมเทียมที่ฟาร์มเราค่ะปกติก็1ตัวใช้2หลอดนะคะหมายถึงแต่ละหลอดเนี่ยให้ห่างกัน12ชั่วโมงเช่นวันนี้เราผสมตอนเย็นนะคะ1หลอดเสร็จแล้วพรุ่งนี้เช้าอีก1หลอดนะคะเป็น2หลอดนะคะถุงแบบนี้เขาเรียกว่าหลอดแบบภาษาง่ายๆเราอะนะ1โดสอะค่ะ ไม่ใช่บางคนเข้าใจผิดนะคะมือใหม่วันนั้นเห็นโทรมาเราให้ไปสั่งน้ำเชื้อเรา2หลอดเราแถมอีก1หลอดรวมเป็น3หลอดพอเอาไปใส่แล้วเอาไปใส่ทั้งหมด3หลอดในครั้งเดียวกันเลยไม่ใช่นะคะไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องนะ อย่างที่บอกตัวหนึ่งใช้กี่หลอดมีคนถามเราก็ใช้2หลอดค่ะแต่ว่า หลอดหนึ่งอ่ะก็ให้มันห่างกัน12ชั่วโมงเวลาผสมเทียมนะคะเผื่อเราจับสัตว์ไม่ได้อะนะหมายถึงว่าใส่ตอนนี้แล้ว พรุ่งนี้นะคะก็มาใส่อีกหลอดหนึ่งเป็น2หลอดนะคะไม่ใช่ใส่พร้อมกัน2หลอดนะไม่ใช่แบบนั้นนะคะเข้าใจเนาะ ก็คือ1หลอด ใส่ไปแล้ววันนี้ตอนเย็นแล้วก็อีก1หลอดให้ไปใส่พรุ่งนี้เช้านะคะรวมกันเป็น2หลอด ไม่ใช่ใส่2หลอดพร้อมกันนะคะที่เขามาผสมเทียมให้บางคนขี้เกียจนะเนาะ เหมือน คนที่มาผสมเทียมให้ขี้เกียจใส่2หลอดครั้งเดียวเลยเพราะว่าเขาขี้เกียจมาผสมให้ วันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ในหลักการมันหมายถึงว่าเราใส่2หลอดเพราะว่าเพื่อจะได้แบบ จับสัตว์ นะคะป้องกันการจับสัตว์พลาดนะคะ ก็คืออย่างที่บอกแต่ละหลอดห่างกัน12ชั่วโมงนะคะนี่ตัวที่2แล้ว นี่ค่ะ ก็หักปลายธรรมดานะคะเดือยไม่ใช่เดือยถุงน้ำเชื้อ เนี่ยแล้วก็เสียบเข้าเดือยเลยง่ายๆนะคะ นี่นะประมาณนี้ ตัวนี้ตอนที่เรานั่งหลังมันนิ่งนะคะ พอไม่ได้จับมันก็แบบ ขยับเขยื้อนนิดนึง นี่ก็จับแบบนี้ค่ะ ถุงมันเป็นอ่อนนิดนึงเนาะ มันก็จะจับยากนิดนึง ก็จับหางไว้ จับถุงไว้นะคะ แล้วมันก็จะดูดน้ำเชื้อ เนี่ยค่ะ ไล่ลมนิดนึง เนี่ยพอนิดนึงเสร็จแล้วก็ปล่อยเลย เพราะมันจะดูดของมันเองนะคะ บีบเพื่อไล่ลมแค่นั้นเอง แต่บางตัวมันก็แบบดูดของมันเองค่ะ แต่บางตัวก็นานอ่ะเนาะ เสียเวลา <laughs> บีบนิดนึงเพื่อไล่ลมนะคะ แล้วมันก็ไหลของมันเองนะ เนี่ยเห็นไหม จะหมดละ ง่ายไหมคะ ผสมเทียมง่ายนะคะ แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะจับสัตว์ได้หรือเปล่า แค่นั้นเอง เนาะ เห็นเราทำง่ายง่ายอยู่นะคะ แต่ว่า เวลาจับสัตว์ก็ต้องดูด้วยเหมือนกัน นี่ เห็นไหมจะหมดแล้ว มันดูดจะหมดแล้วนะคะ นี่ อ่ะ เสร็จแล้วนะ ดูดหมดแล้ว เสร็จแล้วด้วย ตัวที่2ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่สาธิตการผสมเทียมนะคะสำหรับใครที่สั่งน้ำเชื้อจากฟาร์มของเราไปนะคะ ก็จะเป็นถุงลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วิธีใช้ก็จะในคลิปนี้นะคะ ง่ายๆเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ถ้าใครจะสั่งน้ำเชื้อโทรมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0801924007 นะคะ หรือ inbox มาทางเพจก็ได้นะคะ ที่คำภูเงินฟาร์มเพจนะคะ หรือข้อความทาง YouTube นะคะ ช่อง YouTube ของเราก็คือคำภูเงินฟาร์ม Channel โอเค ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ